ดีโอโก้ โชต้า แนวรุกฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลสุดปลื้ม หงส์แดงฟอร์มดุในแมตช์ถลุงเวสต์แฮมยับไม่นับญาติศึกคาราบาวคัพเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ดีโอโก้ โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมรักษาฟอร์มเก่งแบบนี้ต่อไป หลังชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้าต่อหนึ่ง ศึกคาราบาวคัพรอบ สาม เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา หัวหอกเลือดฝอยทองทำผลงานโดดเด่นด้วยการซัดสองประตูในแมตช์นี้ ส่งผลให้ทีมทะลุเข้ารอบ สี่ พบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน โดยนักเตะเปิดใจว่าผลการแข่งขันมันดูเหมือนสบายแต่รูปเกมมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ผมคิดว่าพวกเขาสร้างความยากลำบากให้กับเราจริงๆ มันเป็นเกมที่ดีและเรามีความสุขที่ได้ผ่านเข้ารอบ สิ่งสำคัญก็คือเมื่อคุณพยายามไล่ตีเสมอได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และยิงประตูในแอนฟิลด์ มันเป็นอะไรที่พิเศษเสมอดังนั้นผมมีความสุขที่ได้ช่วยทีม เราเพิ่งแพ้แค่เกมเดียว จาก เจ็ด เกมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต เราต้องเล่นให้ดีขึ้นและพัฒนาเรื่องแนวคิดของเรา แต่การคว้าชัยชนะทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ ดังนั้นเราจึงมีความสุข มันเป็นงานยากแต่เราอยากได้แชมป์อีกครั้ง เพราะเราคือแชมป์เก่า โชต้าระบุ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ